จิตเป็นสิ่งที่ไม่ใช่จะคุมได้ง่าย นะ และทุกคนก็จะมีอาการเหมือนกันคือคุมยาก นอกจากใคร มีประสบการณ์ในการฝึกฝนมาพอสมควร ดังนั้นแม้แต่เรามีความรู้แล้วเนี่ยรู้แล้วนะว่ามันเป็นอย่างนี้ต้องปล่อยวางอย่างนี้อย่างนี้ แต่พอเราไม่ได้ มีโอกาสในการฝึกฝนเนี่ย กำลังที่จะ ไปปล่อยวางมันเนี่ยมันไม่มีกำลังนะ ไม่พอมันก็เลยต้องมีการประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ นะ แต่กำลังพวกเนี้ยมันจะไปมีอีกทีตอนโยมนะใกล้ตาย นะอ่า พอโยมใกล้ตายเนี่ย นะใครว่ากำลังน้อยๆเนี่ยมันไม่ใช่แล้วมันมาเลยนะ อ่าอินทรีย์มันพร้อมนะ พระเจ้าเป็นผู้ที่เห็นนะเห็นความยิ่งและหย่อนแห่งอินทรีย์ นะช่วงจังหวะเนี่ย โยมมีความพร้อมที่จะ นำสิ่งเนี้ยไปใช้ นะ แล้วสามารถได้ถึงขั้นอรหันต์เลย ถ้าอุปาทิเหลืออยู่ก็ สังโยชน์ห้าสิ้น นะ ก็อยู่ที่คุณสมบัติพื้นฐานอีก ถ้าเป็นอุบาสกผู้มีปัญญา นะ ผู้มีปัญญาต้องเห็นเกิดดับพวกเห็นเกิดดับ สามารถไล่เลียงตั้งแต่ สังโยชน์เบื้องต้นยันท้ายได้เลยรวดเดียว นะ ส่วนพวกที่มีกำลังอ่อนลงมาก็สังโยชน์ห้าสิ้น แต่นี่เหตุปัจจัยอะไรในช่วงก่อนตายคือได้ฟังคำตถาคต นะฟังธรรมที่งดงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด นะ ธรรมงดงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดเนี่ยสุกตวินโยเนี่ย ถูกถ่ายทอดโดยใคร โดยตถาคต นะ แต่ถ้าไม่ได้เห็นตถาคตไม่ได้ฟังพระองค์มาถ่ายทอด ต้องจากใคร จากสาวก จากสาวกของตถาคต ถ้าไม่ได้เห็นตถาคตไม่ได้เห็นสาวกตถาคตมาถ่ายทอดให้ ต้องได้อะไร อ่าใคร่ควรเนื้อความแห่งธรรมะในกาละอันควร นะนี่เป็นสามข้อหลักๆที่จะทำให้เราเนี่ย ในช่วงเฉพาะมรณะกาเลนะช่วงเวลาใกล้ตาย สังโยชน์ห้าที่ยังไม่เคยละได้เนี่ยจะละได้ นะ ส่วนใครละได้แล้วจะได้เป็นอรหันต์ ซึ่งสังโยชน์ห้าที่โยมละได้เนี่ย นี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้ว เพราะว่ากลุ่มผู้ละสังโยชน์ห้าได้เนี่ยนะ มันก็จะไปเข้าใน พวกห้ากลุ่มของผู้ละสังโยชน์ห้าได้หลังตายเนี่ยนะ ซึ่งพอไปดูแล้วเนี่ยกลายเป็นปรินิพพานสี่พวกเลย แล้วไปเกิดในชั้นอกนิฏฐา สุทธาวาสภพชั้นที่ห้า ก็ ถือว่ามีโอกาสปรินิพพานเนี่ยสูงกันทุกคนเลยในช่วงใกล้ตายนะอืม เพียงแต่ไม่ได้ ตอนสดๆยังมีชีวิตแค่นั้นเอง แต่พอหลังตายแล้วปุ๊บเนี่ยนะ ก็จะเป็นอันตราปรินิพพายีอุปหัจจะอสังขาราสสังขารปรินิพพายี อินทรีย์อ่อนที่สุด นะ ถึงโยมจะเป็นผู้ที่มีอินทรีย์อ่อนที่สุดก็ยังได้อกนิฏฐา อุตตังโสโตอกนิฏฐคามี นะ ซึ่งก็จะปรินิพพานในภพนั้นไม่กลับจากที่นั้น เมื่อวานเราก็ได้ทบทวนกันไป นะแล้วก็ได้เพิ่มเติมกันไป ตอนนี้ช่วง เดือนสองเดือนที่ผ่านมาก็ กำลัง ทำให้งวดเรื่องของอนาคามีนะ ซึ่งก็ว่า จะไปเกิดที่ไหนอย่างไร นะ มีกี่แบบกี่ประเภทนะ เมื่อวานแจกแจงไปละแล้วก็ได้ ข้อมูลเพิ่มมา ทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์เพิ่มมาเรื่อยๆนะ ก็ทำให้ภาพของอนาคามีชัดเจนขึ้น ภาพที่เราเคยคิดว่า อนาคามีจะต้องละสังโยชน์สี่ห้าพร้อมกันก็ไม่อีกละนะไม่จำเป็น นะ พอมาดูพระสูตรพุทธเจ้าเนี่ยนะเกณฑ์ต่ำสุดก็คือจะต้อง กามโยคะวิสังยุตโตนะ พรากแล้วนะหรือสละได้แล้วเนี่ยนะ จาก เครื่องผูกในกาม ซึ่ง คือสังโยชน์ตัวที่สี่เท่านั้น ซึ่งเราเนี่ยจำสัญญาเดิมจากสาวกภาสิทธิ์มาว่ามันจะต้องสี่ห้าพ่วงกันนะ มันก็เลยแกะไม่ออกสักทีว่า กามสังโย กามสังโย กามโยคะวิสังยุตโตเนี่ยกับ ปัญจนังโอลัมภาคิยานัง สัญโยชนานังปริขยามันต่างกันยังไงคือสังโยชน์ห้าสิ้นเนี่ย ห้าเบื้องต่ำสังโยชน์สิ้นเนี่ยกับ พรากจากกามได้เนี่ยเพราะเราไปพ่วงพยาบาทตลอดไง ว่าต้องกามต้องพยาบาทสี่ข้อข้อสี่ข้อห้าต้องมาคู่กัน นะ ก็เลยงงอนาคามีมา โดยทั่วหน้า นะ เราจะแกะกันได้ทีละอัน คือแกะแล้วต้องแกะโดยพระสูตรรองรับนะ ดังนั้น พระศาสดาก็ตรัส ไว้ว่า คนที่ยัง พรากจากเครื่องผูกในกามไม่ได้พรากจากเครื่องผูกในภพไม่ได้เนี่ย ก็จะเป็นอาคามีต้องกลับมานะอ่า เนี่ย หรือจริงๆในตัวของมันนะหมายถึงการที่ถูกพัดไป นะยังถูกพัดไป นะพัดไป นะสู่โลกนั้นมันก็ต้องกลับมาในสังสารวัฏนี้อีก เมื่อกลับมาในสังสารวัฏเนี่ย ก็คือประเด็นสำคัญคือมันไม่พ้นนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย เพราะมันไม่ได้ความเป็นอริยะ เครื่องผูกในภพเครื่องผูกในกามมีครบ ขยับขึ้นมาจะเป็นอนาคามีไม่ต้องกลับมาต้องทำยังไง เกณฑ์ต่ำสุดต้องทำให้ เครื่องผูกนะ ในกามเนี่ย สิ้น นะ นั่นคือข้อสี่ต้องสิ้นจึงถูกเรียกว่ากามโยคะวิสังยุตโต นะ เฉพาะข้อสี่ข้อเดียว และถ้าโยมละตัวนี้ได้บวกกับละ ภวะโยคะวิสังยุตโตเครื่องผูกในภพได้สองอันเป็นอรหันต์ ละเครื่องผูกในกามได้อันเดียวอนาคามีอืมนะ นั้นอนาคามีก็จะ เป็นกรอบที่กว้าง จะตรงข้ามกับอาคามีนั่นเองต้องกลับมาหรือไม่ต้องกลับมา ไม่ต้องกลับมาก็คือไป ผุดเกิดในที่นั้นไปนะแล้วก็ ปรินิพพานในที่นั้นไม่ต้องกลับจากโลกที่เขาไปผุดเกิดอ่ะอย่างนี้ ก็ได้กรอบตรงนี้มา แล้วก็มี โยมผู้หญิงคนหนึ่งเจอ อีกพระสูตรหนึ่งใช่ไหมที่เอาขึ้นมา ก็ สอดรับไม่ขัดแย้งกันนะ อาตมาก็ไปดูละอยู่ในพระสูตรที่ ที่เราเสิร์ชอยู่ในอนาคามีนั่นแหละ แต่ยัง นะ อ่านไปไม่ถึงนะ แต่พอเขาบอกมาปุ๊บก็พิจารณาตรงนั้นเลยว่ามันขัดกันไหม ก็ไม่ขัดกัน เป็นแต่เพียงกรอบตรงนั้นเป็นกรอบที่กว้าง กินมาถึงเรื่องตัวมานะ ซึ่งพุทธเจ้าก็จะบอกว่า นะละราคะโทสะโมหะ นะ ตรัสบอกทีละอันนะ ละราคะได้เรียกอนาคามีละ โทสะได้เรียกอนาคามีละโมหะได้เรียกอนาคามี แล้วก็เพิ่มอะไร โกธะ มัคคะ แล้วก็มานะ นะ เพิ่มตัวนี้ขึ้นมา นะ ซึ่งตัวนี้ก็อยู่ใน โกธะกับมัคคะก็อยู่ในกลุ่มของโทสะ นะที่เข้มข้นขึ้น จากโทสะคือไม่พอใจก็จะเริ่มเป็นโกรธนะ จากโกรธก็เริ่มมาผูกโกรธ นะ ก็ หรือก็เป็นการ ในศัพท์ที่เขาแปลก็คือ ลบหลู่ หรือหักล้างนะหรือแข็งกระด้างขึ้นนะก็จะเข้มขึ้น แล้วก็มานะก็เป็น เป็นความถือตัว นะ ต่ำกว่าเราเสมอเราสูงกว่าเรา จัดเป็นมานะหมด นั้นกรอบของ ของอนาคามีก็ชัดขึ้น แล้วก็ บอกให้ทราบเรื่อง กรอบของสกทาคามีอีก กรอบของสกทาคามี นะ เราก็เริ่มชัดแล้วว่า นะ ไปเกิดตรงไหนได้บ้าง นะ โดยที่ไม่ต้อง พึ่งการแปลศัพท์แสงอย่างเดียวใช้การเชื่อมโยงพระสูตร นะ อันดับแรกเนี่ยสกทาคามีเนี่ยเทวดาแน่นอน นะเทวดาแน่นอนเพราะผู้เจ้า มีตัวอย่างยกไว้ให้ในมิคสาลาสูตร นะ ว่าอิสิทัตตะกับปุราณะพ่อนางมิคสาลากับเพื่อนพ่อนางเนี่ย ไปเป็นสกทาคามีบุคคลได้กายชั้นดุสิต ดังนั้นในภพเทวดาเนี่ยนอนมาละ แต่เทวดาอันนี้เป็นเทวดาชั้นกามภพ ก็เลยควรจะมีคำถามของสกทาคามีว่า แล้วเทวดาชั้นรูปภพ กับอรูปภพเนี่ย จะได้ไหม สกทาคามีสามารถได้ไหม นะ ซึ่งเหตุผลต่างๆ ที่นำมาประกอบก็เช่น ปุถุชน ที่เขาทำสมาธิได้เขายังขึ้นไปรูปภพอรูปภพได้เลย ก็จะมีคนถามว่า นี่ไง ตรงเนี้ยปุถุชนยังทำได้ใช่ไหม อ่า เอ่อ จากนั้นเราต้องดูอะไรอีก เราก็เลยมาเจอพระสูตรที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ล็อกไว้ให้ ว่าสกทาคามีคนเนี่ย สมาธิแค่พอประมาณ กำลังมีแค่นี้ นะ ยังไม่บริบูรณ์ในสมาธิ นั้นกำลังของสมาธิพวกที่จะไปเป็นพรหมกายิกาอากาสาอะไรขึ้นไปเนี่ยนะ ผู้เจ้าต้องโอ้โห ดัดยังไงนะต้องชอบใจน้อมใจพอใจนะอยู่จนคุ้นเคยตั้งอยู่นะไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละตอกย้ำตลอด ดังนั้นพวกนี้สมาธิต้องแน่นเปี้ย จนกระทั่งตายก็ต้องไม่เสื่อม ถึงจะได้ไปเกิดในตรงนั้น นะ ดังนั้นพวกนี้ ปุถุชนทำได้ นะถ้าเขามีความเพียร ตัวอย่างมีเยอะแยะปริพาชกทั้งหลาย นะ ที่ได้สมาธิไปเป็นเทวดาก่อนผู้เจ้าเกิดเยอะแยะนะ แม้แต่ในสมัยผู้เจ้าปริพาชกที่ไปเกิดเป็นเทวดาแล้วมากล่าวธรรมกับผู้เจ้า นะขัดแย้งอยู่ก็มีนะอ่าเด็กนี้ นั้นนี่คือความความแน่นของสมาธิ ซึ่งสกทาแต่ความแน่นสมาธิตรงนี้สังโยชน์เขาละไม่ได้นะ แต่สกทาคามีเนี่ยมีกำลังที่ละสังโยชน์ได้ สาม ตินนังสัญโยชนานังปริขยาตินนังคือสามสังโยชน์ ปริขยาก็คือเสื่อมสิ้น นะ แต่ผู้เจ้าก็ล็อกไว้ว่าสมาธินั้นพอประมาณไม่ได้บริบูรณ์ นะ ดังนั้นกำลังของสกทาคามีสมาธิไม่พอที่จะไป อยู่ในชั้นรูปภพอรูปภพ นะ ก็ตัดไปละ สกทาคามีจะไปเป็นเทวดาชั้นรูปภพอรูปภพไม่ได้ละ ตอนนี้ก็มาดูว่าอ่ะทีนี้เป็นเทวดาชั้นกามภพได้ เพราะผู้เจ้ายกตัวอย่างไว้ให้อ่าชัดเจน จากนั้นคำถามต่อไปคุณจะมีว่าแล้วมาเป็นมนุษย์ได้เปล่า อ่า นะ ก็เลยบอกว่ากำลังหา พระสูตรมาสนับสนุนพระสูตรหนึ่งที่เจอ ก็คือ ถ้าจะมาเป็นมนุษย์เพราะสกทาคามีเนี่ยเหลือคราวเดียวแล้ว นะอย่างมาเป็นเทวดาอย่างอิสิทัตตะพวกเนี้ยพอไปเป็นได้กายชั้นดุสิตเนี่ย ปรินิพพานในที่นั้นเลย นะ สกทาคามีไม่ไปไหนอีกแล้ว นะ เหมือนกับอนาคามีอ่ะไปเกิดแล้วไม่ไปไหนอีกแต่ไม่เรียกอนาคามีเพราะ กามโยคะ นะอ่า ข้อเนี้ยยังไม่หมด อ่า ยังมีกามโยคะยุตโตอยู่นะ ยังยังออกไม่ได้ก็เลยเป็นแค่สกทาคามีไงนะ อ่า แต่ไม่เรียกว่ากามโยคะยุตโตเรียกว่า นะ สังโยชน์ห้าอัปปหินา ยังถูกทำลายไม่หมด นะ ซึ่งอันเนี้ยภาษาไทยแปลไม่ ไม่ทำให้เกิดความเข้าใจชัดนักเพราะแปลไปแปลว่าละไม่ได้ แต่สกทาคามีเนี่ยห้าเนี่ยละได้สามแล้วมันต้องละได้ได้นะ แต่ต้องบอกว่าละได้ไม่หมดอืมนะ นี่ผู้เจ้าใช้คำนี้ อ่า นั้นสกทาคามี นะ ก็เลยต้องอยู่ในกามภพ เป็นเทวดากามภพ กลับมาเป็นมนุษย์ได้ไหม นะ ซึ่งถ้าได้เนี่ย ผู้เจ้าก็ควรจะ ใช้คำเดียวกับสัตตคตุปรมะ ใช่ไหม ว่าเทเวจะมนุษเสจะเทวดาบ้างมนุษย์บ้างก็แกว่งได้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าคนหนึ่งคิดว่าเออ เขาก็บอกกลับมาสู่โลกนี้คราวเดียวไม่จำเป็นจะต้องเป็นเทวดาใช่ไหม มนุษย์ก็ได้เหมือนในพจนานุกรมเนี่ยเขา อรรถกถาเขาไปแปลว่ากลับมาสู่มนุษย์นะ อ่า ซึ่งถามว่าถ้าจริงถ้ามนุษย์จริง และเทวดาก็ได้เพราะตัวอย่างของผู้เจ้ามี ผู้เจ้าก็จะต้องบอกอ่ะเทวดาบ้างมนุษย์บ้างเหมือนกับ สัตตคตุปรมังคือเทเวจะมนุษย์เสจะ แต่ทำไมบอกนี่คราวเดียว นี่คราวเดียวพร้อมกับ มีตัวอย่างเทวดา ดังนั้นตรงนี้ก็ มีความหนักแน่นขึ้นมา เพิ่มขึ้นแล้วว่า สกทาคามีไม่แกว่ง นะอันเดียวอยู่ตรงนี้นะ ก็ไม่ควรจะได้พบมนุษย์ต่ำกว่านั้นไม่ได้ไม่ใช่แน่นอนเพราะอริยบุคคลแล้วสามคติข้างล่างไม่ได้ คติเราต้องล็อกไว้แล้วว่ามีห้า นะ สามข้างล่างหมดสิทธิ์ไป นะ อ่าเหลือมนุษย์กับเทวดา แต่มนุษย์มาได้ไหมมนุษย์นี่โสดาบันรั่วไปหมดแล้ว มนุษย์สกังภวังพบมนุษย์คราวเดียว โกลังโกละกลับมาสู่สกุลสองถึงสามคราว นะ แล้วก็ เทเวจะมนุษย์เสจะใช่ไหม ทีนี้สกทาคามีจะมีอะไรเป็นกำไรกว่าโสดาบันทั้งที่ราคะโทสะโมหะเบาบาง ก็คือแค่ไม่แกว่ง นะ ไม่แกว่งละ นะอันนั้นก็ล็อกอันเดียวละตอนนี้ล็อกมาอยู่ที่ เทวดาชั้นกามภพ อืมแค่นั้น นะ มามนุษย์ไม่ควรละ เพราะถ้ามามนุษย์ได้ทั้งมนุษย์ทั้งเทวดาถ้ามนุษย์อย่างเดียวก็ผิดอีกเพราะว่าผู้เจ้ายกตัวอย่างเทวดาไว้แล้ว ก็ต้องมนุษย์และเทวดาถ้ามนุษย์กับเทวดาก็ไปเจอสักตคตุปรมังว่าเทเวจะมนุษย์เสจะ ทำไมผู้เจ้าไม่ใช้คำนั้นไป ใช่ไหมอ่าอย่างนี้ เห็นนะมัน <laughs> แล้วก็ค่อยๆตีกรอบเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆ มันก็ชัดขึ้นนะ เราก็ได้อนาคามีได้สกทาคามี ในภาพที่ชัดขึ้น แล้วก็ เราได้ เราได้ความชัดในพระสูตรนี้ขึ้นมาว่าพระองค์แบ่งบุคคลสี่จำพวกเนี่ย พวกหนึ่งก็คือ สังโยชน์ห้ายังทำลายไม่สิ้น พวกที่สองเนี่ยสังโยชน์ห้าทำลายสิ้นได้แล้ว แต่ ยังได้ นะ ยังมีอุปตินะหรืออุบัติเนี่ยปฏิลาภิกานิ นะ ยังได้การเกิด นะ การได้การเกิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ ยังละไม่ได้ และภาวะปฏิลาภิกานิปฏิลาภาเนี่ยแปลว่าการได้ ภาวะก็คือภพการได้ภพ นะ การได้การเกิดสองอันนี้ยังละไม่ได้ นะ พวกนี้จะไปเป็นอกนิฏฐาผู้เจ้าชี้ชั้นเดียวเลย นั้นอกนิฏฐาชัดเจนแล้วว่าสังโยชน์ห้าสิ้นแน่นอนนะ สังโยชน์ห้าสิ้นแน่นอน แล้วก็ ละในส่วนเกิดกับภพยังไม่ได้จะมาที่ตรงนี้ ดังนั้นสุทธาวาส ห้าชั้น ถูกล็อกไว้แล้วว่า ชั้นที่ห้าสังโยชน์ห้าสิ้น สี่ชั้นแรก ไม่ได้บอก นะ ไม่มียืนยันว่าสิ้นนะแล้วไปดูเหตุในการเกิด มาที่นี่ สมาธิได้เห็นเกิดดับแค่นั้นเองมาอยู่ที่นี่ มาเลย นะ แล้วในพระสูตรเนี่ยสมาธิได้เนี่ยฌานหนึ่งสองสามสี่เนี่ยเราเห็นเกิดดับเนี่ยมานี่เนี่ย สมาธิไม่ต้องแน่นด้วย ไม่ได้มีบอกว่าน้อมใจชอบใจอยู่จนคุ้นตั้งอยู่นะไม่เสื่อมเมื่อกระทำการละ ไม่ขนาดนั้น แต่เห็นเกิดดับแสดงอานิสงส์เกิดดับเนี่ยมหาศาล แค่โยมได้สมาธิบ้างเห็นเกิดดับเนี่ยพัว หลุดมาอวิหาตปาสุทัสสาสุทัสสี แต่สังโยชน์ห้าไม่ได้ถูกทำลายหมด มาพัฒนาที่สี่ชั้นตรงนี้ อืม และห้าชั้นนี้ของสุทธาวาส ไม่บอกอายุไข นะ เท่ากับว่า อยู่ที่ความเพียร นะเพียรมากบรรลุเร็วได้อีก จึงห้าชั้นนี้จึงไม่พูดอายุไขไว้ว่าอายุเท่าไหร่ นะ แต่พวก พรหมกายิกาถึงเวหภละ ที่เป็นผู้ได้สดับ ก่อนจะปรินิพพานเนี่ยผู้เจ้าบอกเลย อ่าจะต้อง อยู่จนสิ้นอายุไข เห็นนะ เนี่ยคือความชี้ชัดของผู้เจ้าเราเราอ่านเนี่ยเราเก็บประเด็นดีๆสังเกตดีๆผู้เจ้าเนี่ยตอบไว้ทุกเรื่องทุกแง่มุมคมกริบหมด นะ อ่าเป๊ะหมด พระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ